สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่องนาซีเก้าสิบอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวการเปิดตัวของยังหวัง ยู แปด นะครับ รวมถึงราคา PRE-SALE ด้วยนะ ที่ประเทศจีนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ ใครอยากรู้ราคานะ เดี๋ยวไปฟังกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันทุกคนด้วยนะฮะ ช่องเราจะได้โตๆนะครับไปไปดูกัน และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเปิดตัวของค่ายยังหวางนะครับ ก็ภายใต้แบรนด์ BYD นั่นเองนะ ก็จะมีทั้งยังหวาง ยู แปด นะครับ รถ เอส ยู วี แล้วก็ยังหวาง ยู เก้า รถซุปเปอร์คาร์ อี วี นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศการเปิดตัว แต่ก่อนอื่นฮะที่จะมาดูราคานะครับ เราขอเท้าความก่อนนะว่าเจ้ายังหวาง ยู แปด คันนี้นะครับ จะอยู่บนแพลตฟอร์มของ อี สี่ ใหม่ หรือที่เรียกว่า ยีสิฟางนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะก็จะรองรับได้ทั้งรถ บี อี วี และ พี เอช อี วี ส่วนขนาดมิติของ ยู แปด คันนี้จะมีความยาว ห้าพันสามร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง สองพันห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สามพันห้าสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ระบบส่งกำลังนะครับ ยังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวอยู่ที่ล้อทั้ง สี่ ล้อนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีกำลังอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดของมอเตอร์แต่ละตัวก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ เมื่อเอากำลังแรงม้าของมอเตอร์ทั้ง สี่ ตัวมารวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะฮะ ภายใน สาม วินาทีนะครับ ก็เรียกได้ว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นี่เผลอๆจะเร็วกว่ารถซุปเปอร์คาร์บางคันบางรุ่นอีกนะ ความสามารถพิเศษของยังหวาง ยู แปด คันนี้ก็เคยเห็นกันไปแล้วนะครับ เนื่องจากมันมีมอเตอร์อิสระทั้ง สี่ ตัวอยู่ที่ล้อนะครับ ทำให้มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนรถถังเลยนะฮะ และมันก็สามารถลอยน้ำได้นะครับ ขับเคลื่อนบนน้ำได้ นอกจากนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะ นั่นก็คือมันมีระบบการสะเทือนระดับ High End นะครับ ที่เรียกว่า ดี ซัส นั่นเองนะครับ เราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะ ส่วนระยะทางในการวิ่งของเจ้า ยู แปด คันนี้นะครับ ชาร์จเต็มที่มันสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณนะฮะ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ตามการทดสอบของ ซี แอล ที ซี ของประเทศจีนนั่นเอง และใช้เวลาในการชาร์จแบบ ดี ซี หรือว่าชาร์จเร็วนะครับ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบแปด นาที ก็คือชาร์จไฟนะครับ จากแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเวลา สิบแปด นาที คุณคิดว่ามันเร็วไหม ก็ถือว่าเร็วระดับหนึ่งนะ และตามเนื้อข่าวที่ได้มานะครับ ก็ดูเหมือนว่าเจ้ายังหวาง ยู แปด คันนี้จะมี สอง เวอร์ชันให้เลือกด้วยกันนะ ซึ่งเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่า Premium Edition นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถที่ดูหรูหรานะฮะ ก็วิ่งในเมืองซะส่วนใหญ่ไม่ได้มีลุยอะไรนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ สามสิบแปด ตัวนะครับ รวมถึงเรดาร์ลิดาร์ สาม ตัวนะครับ แล้วก็กล้อง สิบหก ตัว กล้องนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เขาจะเรียกว่า Off-Road Master Edition นะฮะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นรุ่น Off-Road นะ ที่มีกล่องหลังคาขนาดใหญ่และท่อหายใจติดมาให้ ไอ้เจ้าท่อหายใจนี่ก็คงจะหมายถึง snorkel นั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ราคาค่าตัวของยังหวาง ยู แปด เอส ยู วี สุดโหดคันนี้นะครับ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งแแสนหกหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ คูณ สามสิบห้า บาทเข้าไปนะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านหกแสนบาทนั่นเอง ถือว่าราคาเอาเรื่องเลยครับ ราคานี่คือราคาที่ขายในตลาดประเทศจีนนะครับ ซึ่งเจ้ายังหวัง ยู แปด คันนี้ก็กลายเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ที่แพงที่สุดในประเทศจีนณตอนนี้เลย ส่วนใครนะครับที่เป็นลูกค้ารายแรกของยังหวัง ยู แปด คันนี้นะครับ ก็จะได้รับบริการพิเศษช่วยเหลือหากมีปัญหาบนท้องถนนครับ ฟรีเป็นระยะเวลา แปด ปีด้วยกันนะครับ พร้อมด้วยแท่นชาร์จฟรี แล้วก็มีประกันอีก หก ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล รวมถึงการประกันระบบส่งกำลังตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยนะ คุ้มไหม อันนี้ฟังดูแล้วก็แล้วแต่คนนะฮะ คุ้มหรือไม่คุ้ม แต่คุณต้องเป็นลูกค้ารายแรกนะครับ ที่ซื้อรถนะฮะ ก็เป็นโปรโมชั่นของทางยังหว่างนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ ราคา ห้าล้านหกแสน บาท นี่คือราคาเริ่มต้นในประเทศจีนนะครับ คุณคิดว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณสมบัติของตัวรถนะฮะ เป็นรถที่คันใหญ่นะ เป็น เอส ยู วี คันใหญ่ มีฐานล้อ สามพันห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ สามารถหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาได้ หมุนเหมือนรถถังนี่แหละ แล้วก็ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สาม วินาทีนะครับ น้ำท่วมไม่ต้องกลัว สามารถลุยน้ำลอยน้ำบังคับได้ ตัวรถสามารถยกขึ้นสูง แล้วก็กดต่ำลงได้นะครับ เพื่อสถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอนะฮะ รวมถึงชาร์จ หนึ่ง ทีเนี่ย สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ตามการทดสอบของ ซี แอล ที ซี แล้วก็สามารถชาร์จเร็วนะฮะ จากแบตเตอรี่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบแปด นาที ก็ดูไม่เร็วใช่ไหม แต่ราคามันโหดไปหน่อยนะฮะ เริ่มต้นที่ ห้าล้านหกแสน บาท แต่คุณก็จะได้รถที่มีแรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้านะครับ บวกกับแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแรงม้าแรงบิดนี่ในกระดาษกับในการใช้จริงๆเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ รถ เอส ยู วี ไฟฟ้านะฮะ ที่มีมอเตอร์อยู่ที่ล้ออิสระ สี่ ตัวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ